สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะครับมาพบกันในวันอะไรไม่รู้ว่าลืมดูวัน <laughs> ว่ะวันจันทร์ดิลูกชายเพิ่งไปโรงเรียนเมื่อเช้านี้ พบกันในวันจันทร์นะครับพอดีนะครับเมื่อกี้ มี FC คอมเมนต์เข้ามาว่า แยกลูกไก่นะครับผมเพียวครับผมแยกลูกไก่ครับ แม่ไก่ก็ร้องลูกไก่ก็ร้องครับแม่ไก่ร้องเรียกหาลูกลูกไก่ร้องเรียกหาแม่นะครับแล้วก็แม่ไก่มันก็มาหาลูกเจอนะครับผมก็เลยไม่รู้ทำยังไง ปล่อย นะครับปล่อยลูกไก่ ไปอยู่กับแม่อีกควรจะทำยังไงดีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะครับเพราะว่าพอดีนะครับไก่ที่บ้านออกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมไก่ ชุดที่3ป่ะแม่นี้เป็นรุ่นที่3รุ่นที่3ที่เราเอาเข้านะครับฟักออกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับรุ่นที่1ก็เข้ากกไข่แล้วนะครับผมรุ่นที่2ก็เริ่มไข่ นะครับมันจะวนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูให้เห็นกับตานะฮะ นี่คือลูกไก่นะครับของชุดที่2ใช่ของชุดที่2นะครับลูกไก่ของชุดที่2นะครับผมเราเริ่มฝึกลงดินนะครับให้ลงมาเล่นดินนะฮะ ลงมาเล่นดินเล่นฝุ่นนะครับผม ออกจากรังอนุบาลเนาะเพราะว่าเดี๋ยวรังกล่องอนุบาลเนี่ยเราจะเอา รุ่นที่3นะครับใส่เข้าไปนะครับผม นี่เริ่มแข็งแรงนะครับก็จะอยู่ไล่ๆรุ่นกันนะครับรุ่น1รุ่น2ก็จะอยู่ปนๆกันนะเพราะว่าเขาจะออกไล่ๆกันนะฮะเห็นไหมก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็อายุ1เดือนแล้วนะครับตัวเล็กก็ได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับผม ถ่ายให้ดูอย่างนี้เลยนะครับจะเห็นชัดๆนะครับผม ว่าจะมีไก่คะรุ่นกันนะครับผมมีตัวเล็กก็เล็กจริงๆนะครับใหญ่ก็ใหญ่ซะเหลือเกินนะฮะนี่ นะรุ่น2ก็ อยู่รวมๆกันแบบนี้นะครับรุ่น3ก็เริ่มมาเข้ามาแล้วเป็นบางชุดนะครับผม เห็นตัวเล็กๆน้อยๆเห็นไหมเดินจิกตูดพี่เขาอยู่เห็นไหม ตัวเล็กสุดนี่ นั่นๆเห็นไหมนี่ปลายนี้ผมเห็นไหมแม่ก็อายุสักประมาณ1อาทิตย์ได้อยู่นะครับผม ก็เอาออกมาตากแดด นะครับเล่นฝุ่นเล่นดินแบบนี้นะฮะนี่นะรุ่นที่อายุเดือนกว่าล่ะนี่ฮะ รุ่นอายุเดือนกว่า นะครับรุ่น1นะรุ่น1เปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนี่เห็นไหมครับ ก็จะเริ่มร้ายแล้วครับรุ่น1นะครับ รุ่นที่เลี้ยงกับดินข้างล่างนะที่อยู่กล่อง นี่กล่องนี้ที่อยู่ในสนามหญ้าเห็นไหมมันตะแคงอยู่ข้างในแล้วนะครับผมนี่ก็นอนอยู่ในร้าวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเอาออกไปปล่อยข้างนอกตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ หน้าหนาวเนี่ยทุกบ้านน่าจะถ้าเกิดอยู่แถวโซนนอกๆเนี่ยจะเริ่มได้ยินเสียงนกการ้องคือปัญหาหลักเลยนะครับเพราะว่านกกาเนี่ยเริ่มจะมากินไข่ไก่นะครับแล้วก็เริ่มกินไก่รุ่นประมาณนี้อายุ1 เดือน1 เดือนครึ่งเนี่ยเขายังจับกินได้อยู่นะครับผมเราก็เลยไม่สามารถที่จะเอาลงไปปล่อยอยู่แล้วใหญ่ได้นะครับก็เลยต้องให้อยู่ เล้าล็อกมิดชิดแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าการสูญเสียจากการโดนนกกินได้นะฮะก็แล้วแต่พื้นที่นะครับผมบางพื้นที่ก็ไม่มีนะบางที่พื้นที่ก็มีนี่เป็นเหตุผลหลักนะครับผมที่ PF นะ อนุบาลลูกไก่เองนะครับผมไม่เอาให้แม่เลี้ยงนะเพราะว่ามีอยู่ชุดหนึ่งที่ปล่อยให้แม่เลี้ยงนะครับนกกามาขโมยกินไปแล้วหนึ่งแม่นะครับผมเอ้ยหนึ่งตัวดิแม่ที่ปล่อยเลี้ยงอยู่นะฮะก็เลยต้องคอยไล่นกกาอยู่เพราะว่า พอจะจับเขามาเลี้ยงเนี่ยเขาก็โตนะครับโตแล้วอายุเดือนกว่าแล้วนะครับผมก็เลยไม่อยากจับเขามาเนาะเพราะเขาคุยเขี่ยหากินเป็นแล้วแล้วรู้จักที่นอนแล้วนะครับผมก็เลย ต้องคอยกันนกกานะฮะ รุ่น2ก็เริ่มลงรังนะครับผมแล้วก็เริ่มเอาลงดินแล้วนะฮะ ก็รุ่น3ก็น่าจะเริ่มออกใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูรุ่น3นะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้จะแยก รุ่น3ให้ดูว่าแยกยังไงนะฮะ อาทิตย์นี้จะทำการกวาดล้าวนะยังไม่ได้กวาดไหมลูกไก่เริ่มร้อง นี่เดี๋ยวนี้ให้ดูก่อน นี่รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งเข้าฟักไข่แล้วนะครับผม นี่รุ่นสอง นี่รุ่นสองก็เข้าฟักไข่แล้ว ไข่ปลอมนะครับที่ตกอยู่ข้างล่างนี่อย่าตกใจรุ่นสองก็เข้าฟักไข่แล้วนะครับผม แม่นี่ก็รุ่นหนึ่งนะครับฟักไข่แล้วนะครับรุ่นหนึ่งก็เริ่มฟักไข่แล้ว นี่คือรุ่นสองนะครับรุ่นสอง อีกรุ่นหนึ่งก็เริ่มทยอยไข่แล้วนะครับผมเริ่มทยอยไข่แล้วนะฮะ แล้วนั่นก็เป็นชุดใหม่ นี่นะฮะ ชุดใหม่ที่ดันขึ้นมาคือรุ่นสามนั่นแหละ รุ่นสามนะฮะก็เริ่มฟักไข่แล้วนะครับผม แล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งฝั่งนี้นะครับ นี่ก็รุ่นหนึ่งนะครับผมนี่รุ่นหนึ่งฟักไข่แล้วนะฮะนะครับเราก็เริ่มไข่แล้วนะเริ่มเข้าฟักไข่แล้วนะครับผมส่วนรุ่นสองเนี่ยก็เริ่มทยอยไข่แล้วนะครับผม นี่อีกแม่หนึ่งนะฮะข้างหลังนี่นะปิดให้ดู นี่นะฮะนี่ก็รุ่นสองนะครับเริ่มนี่ไม่ได้เข้าไปไข่เข้าไปฟักนะเข้าไปไข่นะครับผม รุ่นสองเราก็เริ่มเข้าไปไข่แล้วรุ่นสามนี่รุ่นสามนะครับผมนี่ รุ่นสามลูกออกแล้วนะครับผมแม่นี้ นะครับลูกออกแล้วเห็นไหม เห็นลูกเจี๊ยบไหมครับ จะแหวกอกแม่เขาให้ดู นี่เห็นไหมนี่ รุ่นสามลูกเจี๊ยบออกแล้วเห็นไหมพอลูกเจี๊ยบรุ่นสามออกรุ่นหนึ่งก็เริ่มรุ่นสองก็ฟักไข่ รุ่นหนึ่งก็เริ่มที่จะเริ่มไข่เห็นไหมก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวพอรุ่นสามออกพอรุ่นสามเนี่ยเริ่มทยอยฟักลูกออกเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวรุ่นสองเขาฟักเสร็จแต่ก็จะออกอีกเดี๋ยวรุ่นสามรุ่นหนึ่งเขาก็จะเริ่มออกอีกอย่างเงี้ยครับก็จะไล่วนๆกันไปเนาะก็ลองทำดูบางทีพี่ก็จะพูดไล่รุ่นมาแบบ จำถูกมั่งผิดมั่งนะครับผมแต่ก็มีแค่สามรุ่นนี่แหละครับ รุ่นหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ1 2 1 2 3 4 5 6 5ล็อก6ล็อกประมาณนี้นะฮะ ก็จะวนๆกันก็ไก่ไข่อยู่ประมาณ10แม่10แม่ไม่เกิน15แม่ประมาณนี้เอาไม่ทันนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่เอฟจับแม่นี้ก่อน นะครับผมมาดูวิธีนะครับว่า เราพาก แยกลูกเอาไปเลี้ยงทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราก็จับลูกไก่นะฮะ ทำการแยกลูกไก่นะครับ ใส่กล่องก่อนเลยนะแม่ไก่ออกมานะครับผม จับลูก ช่วงนี้แม่ไก่เขาจะห่วงลูกเนาะ ได้5นะครับไข่7นะครับ ผมยังไม่ออกอีก2เนาะแล้วก็ จับลูกไก่ออกมาเลยนะครับผมแล้วก็เช็คไข่เนาะ เขย่าแล้วมันคอนนะครับผม เน่านะถ้าเกิดไข่เน่านะครับผมเราตั้งโอ่งเลยนะฮะ เราแยกโอ่งออกมาไว้ข้างนอกเลย นะครับแม่ไก่เขาก็จะไม่เข้าไปฟักแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาลูกไก่ออกไปนะครับขังแม่ไก่ไว้ที่เดิมนะฮะขังแม่ไก่ไว้ที่เดิม เราโอ่งออกแล้วใช่ไหมครับ ขังแม่ไก่ไว้ที่เดิมนะครับเอาไปจากลูกไก่นะครับ ลูกไก่แล้วก็เอามาไว้ที่กล่องอนุบาลนะครับผมนี่ นะกล่องอนุบาลแต่เรายังไม่ต้องปล่อยออกจากกล่องเนาะให้เขาอยู่ในนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ให้เขาปรับสภาพอะไรของเขาไปนะครับแล้วเราก็ฝึกให้เขากินอาหารเนาะ คราวนี้เนี่ย จะได้ยินใช่ไหมเสียง แม่ไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กเรียกลูกนะครับส่วนลูกก็จะร้องตอบนะครับผม เพราะว่า ลูกไก่เนี่ยเขาฟักตัวออกมา 2-3 วันแล้วนะครับผมเขาก็จะรู้จักแม่เขานะฮะ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ลูกไก่เนี่ยร้องเรียกแม่นะครับเราควรที่จะแยกออกมาตั้งแต่ลูกไก่เริ่มออกมาจากไข่แล้วตัวแห้งนะครับผมพอตัวแห้งปุ๊บเราออกมาเลยนะครับคือไก่เขาจะออกทีละตัว2ตัวไม่ต้องไปสนใจครับเราแยกมาทีละตัว2ตัวก็ได้ไม่ต้องรอจนหมดเพราะถ้าเกิดรอจนหมดเนี่ยไก่จะอยู่กับแม่หลายวันเขาก็จะติดแม่ไง พอเขาติดแม่เขาก็จะร้องเรียกแม่แบบนี้นะครับนี่คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเขาจะร้องเรียกกันประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นทำยังไงคือ1แม่นะครับถ้าเราเป็นล็อกแบบนี้เราให้แม่เขาอยู่ในล็อกครับเขาจะออกมาหาลูกไม่ได้และเรา ก็นำลูกมาอยู่ในกล่องอนุบาลเขาก็จะหากันไม่เจอเขาจะร้องเรียกกันอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับผม ประมาณนี้ 2-3 วันบางแม่จะร้องถึง1อาทิตย์ไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนใจไก่เขาไม่มีอาการ ป่วยเหงาหงอยซึมแน่นอนนะครับจะมีอาการก็คือเรานี่แหละรำคาญนะฮะถ้าเกิดเราอยู่บริเวณนั้นนะลูกไก่เสียงลูกไก่มันก็จะร้องดังอย่างนี้นะครับผม ขังแม่ขังลูกนะครับผมจะให้เขาเจอกันเดี๋ยวเขาก็ลืมกันครับแต่ถ้าเกิด เราเอาลูกไก่มาอยู่ในกล่องอนุบาลเนี่ยและแม่ไก่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะมาเลาะสุ่มอย่างนั้นแหละเลาะกรงเลาะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาไม่ยอมทิ้งลูกสักทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นเดือนก็เป็นเดือนนะครับผมวิธีแก้ไขนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้อยู่ล็อกเนาะก็เอาแม่ไก่ขังสุ่มนะฮะแม่ไก่เขาก็อยู่ในสุ่มเดี๋ยวเขาก็คุ้ยเขี่ยหากินอะไรในสุ่มให้อาหารให้น้ำในนั้น3 วันถึง1อาทิตย์เดี๋ยวเขาก็ลืมนะครับ อันนี้เราก็จะทำ การแยกออกมาเลยนะครับลูกไก่อายุออกมาได้2 วันแล้ว นะผมก็จะแยกตรงนี้ครับและส่วนน้องๆนะครับผมที่ถามว่า ทำยังไงนะครับกับการ แยกเอาลูกไก่มารวมกันแล้ว ไม่งงพ่องงแม่นะครับผมเดี๋ยวทำคลิปสั้นให้ดูแล้วกันเนาะหลายๆคนก็อาจจะดูรู้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดติดตาม คลิปเพียบมาแต่ต้นเนี่ยเพียบจะบอกหมดทุกขั้นตอนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เพียบไปละ บ๊ายบาย